ออกเลาะเร็วกัน จำไม่จำไม่ ย่างขึ้นไปทึ่งๆคุณ ไปมองเปกๆ วันนี้ไม่หาเพื่อนเลยครับ
เก่าเด้อย่างเดี๋ยวก็ล่องมึง ไป โอ้ยมีค่อยความใจอะไรน้อยน้อย มีกิจกรรมบ่อยู่บ้านนี่ หาลูกไฟบ่ ไงคือหมาลูกไฟบ่
เนี่ย
ไอ้มึง
เนี่ย
นี่ไงงาเป็นยัง
เบิ่งเลยง่ายๆ
ปีใหม่แล้วเป็นยังไอ้คอเราก็แดกเนี่ยเห็นบ่ไงงาบ่
สามมือแล้ว
โอ้บ่ใกล้ใกล้บ่ได้สัตว์ใกล้บ่ได้ใกล้
บ่ไกลบ่ไกล
ไอ้มัดคืนนะ
ใกล้บ่ได้ใกล้บ่ได้
เราก็ไม่ได้กินนี่ เรากิน
ตามมา
ใส่เบิ่งหน้านี่รอบ่รอบ่ อาบน้ำแล้วรอบ่ เห็นแตะตูดเลย ย่างอ่อมไปทางหนอง เล่นมองเปกๆเอา โอ้ยเห็นอันนี้บ่ได้เลย ดินโตรออยู่ครับ รอนิดเดียว
เอาละไงเว้ย ไปดิ พูดละ ไปพูดละ
เป็นศิลปินเดียวกัน
เรื่อยๆครับ พวกไงป้อมเราจะไปทางใดพุ่นจุงกระบงจุงกระบง ไปแล้วกันว่าไงป้อม ไปหน้าลาวะ ไอ้ลาเนี่ยเป็นมัวนี่ รอแต่ว่าไงป้อมนี่คือกักคือกักอยู่พุ่นโอ้ย ไปงานก่อนนี่ไงป้อมเอ้ย ไงป้อมเอ้ยไงป้อม กำลังใจไงป้อมคือกันไงป้อมกันกัน ของแท้ของแท้คือกัน
ไปไป
ไปต่างคนต่างย่างออกกำลังกาย
อุ้ย
โอ้
ตก
โอ้เอาเปลี่ยนคุณเปลี่ยนคุณอย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน
ทั้งทีก็ว่า
<laughs> โอ้นักเลงหลายสายนี่
ตกใจเบิด
แกคุณว่าเออลาว่าวันพุธเปิดกัน
นะโมบ่ตกใจเลยแม่เขียวนี่แหละตกใจ ตีหลังน้ำในแม่ฮึ
ยาแต่ดินตัวนั้นเกิดเลย
ฮะ
อันที่เหนียวเหมือนกันมันเหนียวข้างแต่ว่าข้างกินได้อยู่ ทางไปได้
เป็นไปทางอ้อมสาบไปหุ่นมั้ง
บ่ยายเขียวจะไปเลย
ไอ้ชิ้นเนาะ
โอ้ไม่กินบ่กินก็จะ ความปลอดภัยมันดีแล้วเอาท่านมอ
เป็นหยังหลาบ่เป็นหยังดอกว่าซั่น
ว่ามันหลอกเขามันเป็นอะไรเขา มันยาที่มันเลย
พี่ตะวันเดมาเด้อพี่ตะวัน
หัวแล้วครับไปพูดละ
ออกเที่ยวออกเที่ยวมาเด้อมาเด้อ
ไปเรื่อยๆครับ โม่หมดแยกแล้วครับ
เอาคำมาไว้ตีนี่
แต่แกปุ่นดี แต่มือมาปุ่นแล้ว
จังว่า ถ้าไทยรับเต็มเต็มเลย
โชคเลยโชคเลย ออกกำลังกาย เยอะแยะเลย แบ่งตาสักสามตัวเบื้องมา <laughs> ผมตะวันก็ดีพอน้องผมไหมผมมีแดดเลย เอาออกแดดได้เลย ตลอดเลยผมเนี่ย แต่ละแม่แอนไม่ได้ละไปอ่างผ้า อ๋อ สู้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 บ่โดนดอกเดี๋ยวเขากลับมา อีกเดือนเดียว อีกเดือนเดือนก็มาแล้ว โอ้น้องไอ้เนี่ยเนี่ยกันแค่หัวเลย <laughs> เดี๋ยวด้วย เดี๋ยวยังไง
ศิลปินเดียว
<laughs> บ่มอบง่ายๆเด้อไปยะไอ้อุจจาระสร้าง
ใส่น้ำโมไปใส่น้ำโม
ไปเที่ยวครับ
ว่าไงเขาดู ไปเฮ้ย แหม ตาทุกไปยังตาทุกน่ะ ตาทุกรับขี่มอเตอร์ไซค์ไปอะไรไปน้ำยังตาไปเฮ้ย
ไปไปไป เห็นรถบ่พุ่นน่ะ
เออเห็นรถเป็นบ่อนะ อาจจะดินเหนียวมาพูดดินเหนียวอยู่พูด
ไปกินดินเหนียวไฟ
แล้วขี่รถไปล่ะลูกขอ คนที่ไปวัดดี สร้างอย่างบ่หมอดง่ายๆเด้อ บางครั้งก็คือ มันเสียโลด เพื่อกระดาโลกตรงไงเออ
โอ้ยเบิ่งตาตูดเอาค่ะแม่ ตูดล่อๆอวบๆนี่แหละ ศิลปินเดียวเลย
โอ้ยไปเลย เดือดหนาก็แดงนี่แดง ไอ้แดงเอ้ย
บรรยากาศ หน้าแล้งหญ้าสิบ่ค่อยงามค่ะ อืม
ออกไปยังกลางทาง
เห็นรถเพิ่นบ่
รถมารถมา โอ้ บ่ได้อันนี้บ่ได้อันนี้ ยังดี จาโม่มาแล้ว นาจามาแล้วนาจามาแล้วจาเอ้ย
ย่างเครื่องห่อนเลย
นาจามาแล้วเอ๊ะ
ไปไปหมู่เขาพันมาดอก ไปซื้อนมไปซื้อนม
เดี๋ยวพุ่นมาถึงไง